ปรากฏตัวในซีรีส์
อ่า
อ่าเพิ่งเปิดตัวว่า เอ๊ะ เราเป็นไอดอลท่านหนึ่ง แล้วน้องๆจะมาออดิชั่นกับเรา ซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องอ่ะมันยังอยู่ในดำเนินการของน้องๆทั้งสองคนอยู่ แต่ให้น้องเล่าของ part น้องก่อน
อ่า
อ่า นี่
เออพี่หลุยก็โยนโยนกลับ
เดี๋ยวผมโผล่มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเสริม เดี๋ยวผมเสริม เดี๋ยวผมเสริมอ่ะตอน
เดี๋ยวเล่าเล่าแต่ อี พี หนึ่งเลย
ตอนตอนนี้มันเป็นยังไง เดินทางมันเป็นยังไงแล้วเนื้อเรื่อง
ตอนนี้ครับผมเดินทางได้มาครึ่งเรื่องแล้วครับผมก็อยากจะบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาตัดสินใจของแต่ละคนว่า
อ่า
เอ่อในอนาคตเนี่ยเราจะตัดสินใจไปในทิศทางไหน ซึ่งก็เป็นจุดตัดสินใจครับผมซึ่งที่จะไปเจอกับพี่หลุยใช่ครับ
เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วเรารู้ตัวหรือยัง
อะไรนะครับ
เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วเรารู้ตัวหรือยัง
ก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับผมก็รอติดตามซีรีส์ต่อไปว่าไอ้โปเต้จะรู้ตัวตอนไหนครับ
รู้ตัวยัง แล้วลองว่าเข้มข้นทั้งเรื่องความรักทั้งความฝันแน่นอนครับ แล้วพอมาเจอกับความฝันเนี่ยพี่ดาราตัวใหญ่ว่าไงครับ
โยนอะไรโยนอยากโยนก็โยนอย่างเงี้ยเหรอก็ตอนนี้เนื้อเรื่องบอกว่าตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี หก อี พี หน้า อี พี เจ็ด น่าจะเป็นอะไรที่หลายคนเข้าเส้นเรื่องจริงๆ การที่เหมือนแบบน้องๆ เข้าไปตามหาความฝัน ซึ่งเนื้อเรื่องจากที่จะรักกันใสๆเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องใหญ่ที่เสริมเข้ามาแล้วทั้งเป็นเส้นเรื่องของความฝันว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหนในการวิ่งตามความฝันด้วย
ครับผม
แล้วก็เดินทางไปหาความรักด้วย มันก็จะมีแบบหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นครับผมในดำเนินการหลังจาก อี พี นี้เป็นต้นไป เรียกว่าเข้มข้นแน่นอนครับ
ความเป็นไอดอลของพี่หลุยส์ก็คือมีเพลงออกมาด้วย
ใช่ครับผมก็เพลง Check Me นะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ มี challenge แล้วนะ
แล้วก็
แอบเต้นนิดนึงและที่สำคัญไม่มีเพลงผมคนเดียวมีเพลงน้องด้วย
เอ อ
ก็ฝากเพลงผมนะครับกับเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์ friend zone นะครับผมก็เพลงเกินกว่า Friend ครับผมมี challenge เหมือนกันครับก็ไปตามดูได้ครับ
ครับผม
challenge ต้องมาละ
ใช่ challenge ต้องมาครับผม
challenge ต้องมายังไง
อ่ะของพี่ว่ะ
ต้องมาตอนต้องมาตอนนี้เดี๋ยวนี้
ต้องมาตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วนั้นด้วย
ตอนนี้ด้วยเหรอ
มันทำไมมันท้าทายอะไรขนาดนั้นนะครับ
โคตรอะไร
เราต้องชวนคนอื่นมาทำ challenge เราไงเราต้องเปิดก่อน
ผมอยากชวนชวนทุกคนมาเต้น challenge มากๆ แต่ว่าขอโทษด้วยท่ามันก็ยากซะเหลือเกิน ขอโทษด้วยท่ามันเยอะมาก เออน่าเพลงนี้น่าจะเป็นท่าเยอะที่สุดเลยมั้งของหลุยใช่ครับผมเพราะว่าเพลงด้วยความมันเป็นแบบน้องๆต้องออดิชั่นไงมันก็ต้องเป็นเพลงเต้นนิดนึงเนาะ
แล้วแล้วมีสองเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันของศิลปินกับเวอร์ชันที่พวกผมสองพวกผมสามคนไปออดิชั่น
ใช่เป็นคนละเวอร์ชันกัน
ก็จะมีสองเวอร์ชัน
แตกต่างกันยังไงคะสองเวอร์ชันนี้
เอ่อเวอร์ชันที่เอาไปออดิชั่นเนี่ยจะเป็นผมที่ choreograph ครับส่วนเพลงที่เป็นศิลปินเนี่ยเขาเป็นคน
ใช่ครับ
choreograph เอง
ใช่ครับไม่ต้องห่วงเต้นยากทั้งคู่ครับ
เฮ้ยแต่ว่าเรามันเป็นขา dance อยู่แล้ว
อ่าขาแดนอยู่แล้ว
ไหวเออไหว
challenge ต้องมาละ
ไฟไหม้เลยขา
challenge เพลงอะไรครับเนี่ย
challenge ของตัวเองอะ
ก็ติดตามได้นะครับจาก TikTok ผมผมนะครับ
พูดถึงเพลงตัวเองหน่อยค่ะยังไงบ้าง
ครับเพลงของผมก็ผมตั้งใจที่เกี่ยวกับเพลงนี้มากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเนี่ยโดน ใจเหมือนกันที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเราติดอยู่ถึงแค่เพื่อน เราเป็นได้แค่เพื่อนเขายังไม่รู้ตัวสักทีอะไรเงี้ยเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับผมใช่ ก็ ดีใจมากครับที่ได้เพลงนี้ทั้งเนื้อหาแล้วก็ทั้งเพลงดีมาก
ครับผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล Rising New of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีนะครับ
ยาก ง่ายอะกับ การทำงานเพลงนี้ยากง่ายยังไงบ้างคะ
เฮ้ยผมอยากจะบอกว่าตอนถ่ายเอ็ม
เขินมาก
วี อ่ะเขาคิดท่าเต้นสดเลยครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผม
เพราะว่าเหมือนตอนแรกที่เราคุยกันอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะครับก็
เอ่อเพลงของอาชีนะครับผมก็จะเป็นเพลงแบบน่ารักสดใสสดใสก็จะแบบ
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ
เป็น moment ต่างๆของเราสองคนที่แบบทำด้วยกันอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆอาชีก็แบบว่าเสนอเสนอท่าออกมาแล้วเขาก็คิดเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งมันออกมาดีมาก
ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไป
ห้านาที
จริงๆ
ทุกปีนะครับแล้วก็
ห้านาทีนะทุกคนลองไปดู
ผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
นั่นแหละ ใช่ใช่
ติดตามกันเรื่อยๆเลยก็
เต้นท่าน้องก็เยอะครับท่าน้องง่ายกว่าผมเยอะครับ
ของพี่หลุยส์ก็ดีครับโชว์
<laughs> ท่าน้องง่ายกว่าผมเยอะเลยครับ
ไหนๆน้องเขาร้องนำแล้วนะพี่หลุยต้องมาแล้วค่ะสักท่อนหนึ่งนะคะ
อะไรนะฮะ
น้องๆร้องแล้วพี่หลุยต้องมาสักท่อนหนึ่งแล้วค่ะ
ผมผมมันต้องเห็นครึ่งล่างด้วยไง
เอ้ย
ใช่เพราะว่ามันมันมีเอวด้วยไง
อ่า
โอ้ย
ฮะมันจะแค่ครึ่งบนอย่างเดียวมันก็กลัวลำบากใช่
งั้นเดี๋ยวผมยกให้
ไม่มันเอ๊ะบังไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปตามดูใน challenge ได้ครับผมเต้นไปแล้วนะครับผม
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นฝากซีรีส์ของเราทั้งสามคนหน่อยครับผมฝากแฟนๆติดตาม
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมแค่ที่แกง Only Blue ครับผมตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ